รู้ได้ใช้เป็นวันนี้เราจะมาพบกับอุปกรณ์หนึ่งตัวสำคัญเลยนะครับของเครื่องยนต์ดีเซล common rail นะครับซึ่งชาว common rail ต้องดูไว้นะครับถ้ารถมีอาการเร่งไม่ขึ้นไม่ค่อยมีแรงเดินเบาสั่นคุมรอบเดินเบาไม่อยู่หรือเวลาเร่งส่งขึ้นเนินหรืออะไรรถวูบนะครับ ประเด็นหลักๆที่ควรจะต้องดูที่ตัว SCV valve ครับ SCV valve ตัวนี้นะครับจะทำหน้าที่ควบคุมแรงดันน้ำมันนะครับก่อนเข้าตัวปั๊ม common rail นะครับอาการที่ SCV valve เสียก็อายุการใช้งานนะครับผมเพราะเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ตัวหนึ่งนะครับอาการก็จะเหมือนอย่างที่พูดไปนะครับหนึ่งคือรถเร่งไม่ค่อยขึ้นนะครับแล้วก็รอบเดินเบาจะคุมไม่ค่อยอยู่นะครับตัว SCV valve นี่ก็จะอยู่ตรงข้างเครื่องนะครับจะมีชุดสายไฟนะครับต่อเข้าไปที่กล่องเพราะว่าใช้กล่องตัว อี ซี ยู เป็นตัว control นะครับในส่วนของตรงนี้นะครับ อาการที่มันเกิดขึ้นก็นั่นแหละครับบางทีไฟรูปเครื่องก็โชว์ขึ้นมาเสร็จแล้วก็เครื่องก็มีสั่นมีสวิงเร่งไม่ขึ้นนะครับ แล้วก็แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องลองดูนะครับใช้ตัวเครื่องสแกนเสียบเข้าไปดูนะครับว่ามันเกิดขึ้นที่ SCV valve ด้วยหรือเปล่านะครับ SCV valve นี้ราคาก็มีแตกต่างนะครับทั้งมีของเทียบแล้วก็ของแท้นะครับมีตั้งแต่หลักพันกว่าบาทจนไปถึงหลัก สี่ห้าพัน บาทนะครับแล้วก็อย่างกรณีรถบรรทุกเนี่ยอีซูกับฮีโน่นะครับมันก็ใช้ได้กันได้นะครับแต่บางทีค่าอาจจะเพี้ยนไปเล็กๆน้อยๆนะครับหากมีข้อสงสัยอะไรก็สอบถามมาในคอมเมนต์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับลูกพี่